วันนี้เราก็อยู่ที่ร้านคูณนะคะ Glass House แบบใดๆอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้เรามีคู่รักแห่งปีนะคะ ปลาแรดเหรอ
ปลาแรดค่ะ
แต่อันเนี้ย ปลาแรดมาก <laughs> วันนี้เดี๋ยวเราจะไปบินนกกัน
ปลาแรด
เดี๋ยววันนี้จะไปบินนกว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ปลาแปดค่ะมา
เราไม่ได้สิ
ไปค่ะ
เดี๋ยวเราไม่ทันนะคะ
เดี๋ยวเราไปทันลูกเราบิน
ตัวครับ1 2 3สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่ร้านคูณนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ วันนี้เราจะมาพาไปเที่ยวร้านคูณ ซึ่งมันเป็นร้านที่แบบเป็นคาเฟ่ต้นไม้ธรรมชาติในพัทยา ซึ่งอยู่ใกล้มองช้างคาเฟ่ใกล้หมู่บ้านช้างแล้วเราก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเพื่อนบ้านนะคะ ที่ใกล้ชิดกันมากๆเลยเดี๋ยวพาไปดูกันว่าร้านนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างนะคะ ร้านแบบเป็น glass house แบบใดๆอย่างเงี้ยค่ะ คือสวยมากนะคะ แล้วก็ feel ก็จะเป็นแบบ ธรรมชาตินะคะ มองออกไปข้างนอกก็แบบสวยงามนะคะ คุณก็มาเที่ยวตามดิฉันละกันเนาะ ดีงามมาก ดิฉันเอานกมาด้วยค่ะ นี่คือคนที่แต่งให้ดิฉันค่ะวันนี้แต่งหน้าทำผมโดยไก่เมคอัพแซ่บแซ่บนะคะ นี่ค่ะผมนะคะ ผมว่าไงนี่ ก็ต้องให้นางเนาะ วันนี้เรามีคู่รักแห่งปีนะคะ ใส่เสื้อมองช้างมานะคะ เป็นคู่รักแห่งปีนะคะ ก็เอามาเที่ยวด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปบินนกกัน เดี๋ยววันนี้จะไปบินนกว่าจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้เราแวะอะไรนะคูณคาเฟ่นะจ๊ะ ไปยังลูกอ่างเปาบินนกยัง ไปบินอิสระกันเนาะ นะคะ แต่ที่เนี้ยแบบมีปลาอะไรอะปลาแบบ ทับทิมเหรอ
ปลาแรดค่ะ
ปลาแรดเหรอ
ปลาแรดค่ะ
นี่อันนี้ปลาแรด
ปลาแรดแล้วก็ มีปลาแรดธรรมดาแล้วก็ปลาแรดเผือกนะคะ
แต่อันเนี้ย ปลาแรดมาก
ปลาแรดมาก
ปลาแรดมากๆนะคะ เอาผู้เอาเพิ่มมาวุ่นวายไปหมดนะคะ เนี่ยฮัลโหลนี่คือแรดเผือกเหรอ
ใช่ค่ะ
ในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ มุมนี้คือแบบฝอมาก มุมฝรั่งสุดๆ แล้วก็มาตัด feel ด้วยแบบว่าอันนี้อะไรนะ เป็นเหมือนบังกะโลเหมือนที่พักแต่เอามาทำเป็นที่นั่งทานอาหารได้นะคะ เป็นโต๊ะ แบบนี้ค่ะ จะพาไปดูเนาะ feel แบบธรรมชาติมากอะห้องนั้นห้องนี้สวยไปหมดเลยทุกอย่างเลยนะคะ ก็มากันละกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปบินอิสระกันนะคะ แต่ตอนนี้เราต้องไปจ่ายเงินก่อนนะคะ ที่มีเขาให้ใส่หน้ากากอนามัยด้วยไม่งั้นไม่ให้บริการนะ ต้องใส่ด้วยนะคะเพราะเราจะเข้าห้องแอร์แล้วมาค่ะ นี่เห็นไหมล่ะการุณาสวมหน้ากากอนามัยขณะสั่งรายการนะคะแล้วเป็นไงบ้างคะช่วงนี้นะช่วงนี้ทุกคนง่อมหมดเลยนะคะเพราะว่าโควิดทำฉี่แล้วเราก็จะ
ใช่ค่ะเลมอนให้
มาอุดหนุนกัน
ชิมฟรีค่ะ
อุ้ยขอบคุณนะคะ เป็นโอ้โห อันนี้อะไรอ่ะกระท้อนเหรอ
มีกระท้อนมะม่วงกระท้อนให้แม่ไปตำกระท้อนให้หน่อย
อุ้ยมันอยากกินกระท้อนมากเห็นไหมล่ะมีคุณแม่กับน้องสาวนะคะให้มานะคะนี่นะคะ
สวัสดีค่ะ
ร้านคูณของเรานะคะ เดี๋ยวกินเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวกินว่ะเดี๋ยวจ่ายเงินก่อนนะคะ ไปค่ะมาที่นี่นะคะกลับบ้านไปก็อิ่มท้องทุกครั้งอิ่มที่ร้านยังไม่พอนะคะเจ้าของร้านยังฝากมะม่วงกับกระท้อนมาให้คุณแม่อีกนะคะไปค่ะ โอ้ หนักมาก
ไปค่ะ พร้อมบิน
ข้างในก็ยังมีนกอีกนะ ข้างในมีน้อง
แน่
เสี่ยว เสี่ยวฟันแฝดมาลูก
ฟันแตกทำไม
เราไม่
ไปค่ะ
ได้สิเดี๋ยวไม่ทันนะคะ
เดี๋ยวเราไปทันให้ลูกเราบิน
เสียงกันเลยว่าไง ขออภัยในมือกล้องสมัครเล่นด้วยนะคะ ร้านคุณก็เป็นร้านที่ดีเป็นร้านที่แบบว่าเป็นร้านชิลๆร้านแบบเก๋ๆร้านแนวแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเขามี glass house ถ้าข้อเด่นของร้านคุณคืออะไรสำหรับปัดมองว่าเป็นร้านเกี่ยวกับธรรมชาติกับสวนเหมือนหนังสือบ้านและสวนหลุดออกมาจาก magazine อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือร้านคุณค่ะ ไปค่ะบินอิสระกันนะคะ นี่คือพวกเราค่ะจะมี Macaw ทั้งสองตัวชื่ออ่างเปาและฮองเฮาจะมีคุณฮ่องเต้นะคะเป็นอันนี้คือ Greenwings Macaw นะคะแล้วก็ ส้มฉุน นี่ค่ะ เขาเป่านกหวีดเรียกเราแล้ว ต้องบอกว่าที่เนี่ยเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มนกอิสระพัทยาก็ค่อนข้างที่จะอบอุ่นเวลามานะคะเนี่ยเขาก็จะมีสะพานนะคะเลือกเลยค่ะพ่อหนุ่ม จะเอาพ่อหนุ่มสะพานนู้นผู้ชายไปสะพานนู้นนะคะ แต่ก็เลยสะพานนี้ค่ะ คอนกันแต่เราไม่มีเราก็ต้องอย่างนี้ เพราะว่าทุกคนเขามีคอนหมดนะคะเราไม่มีเราก็ต้องอย่างนี้ไปก่อนนะ ตอนนี้พี่เปาหาย
ตัวครับ1 2 3ไป